สวัสดีค่ะ วันนี้สวสูงวัยก็มา challenge ออกกำลังกายท่าลดพุงด้วยท่าง่ายๆสามท่านี้ค่ะ ก็จะมา challenge ตัวเอง สามสิบ วันท่าลดพุงท่าง่ายๆด้วยสามท่านี้ คอยดูซิว่า พุงจะลดได้แค่ไหนสำหรับ challenge สามสิบ วันของสวสูงวัยด้วยท่าง่ายๆสามท่า ท่าลดพุงแบบถาวร เวลาเราทำเราก็เกร็งกล้ามเนื้อท้องไปด้วยนะคะ มาเป็นกำลังใจให้กับสวสูงวัย ลดพุงด้วยท่าง่ายๆสามท่านี้ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่องนะคะ สำหรับทางช่องก็ทำเป็นหลากหลายสไตล์ในการทำคลิปนะคะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับสวสูงวัยด้วยนะคะ กับ challenge ลดพุงด้วยท่าง่ายๆสามท่านี้ค่ะ